อมน่าเบ่ออืมดขัดอะไรฮะอืมอืม

มัๆๆๆนดีตกมากย่ดมากมันจะังนเียนเยนเขียนกมียนเขีนเขียนเมยนเีนเขีเขีนเปียนนเขียนเยนเขียนเขยนียนมขอนเรียนเนเียยนเขีนยนเขนึง คือยวนงั่งดีครับเต็มเป็นสมิดโอโลมมกอนามมกกะโอการเวียดมาคำรันเอโะ哪อืมค红อ嗯ค้